เดี๋ยวหลังจากเก็บข้าวโพดเสร็จเนี่ย พี่ว่าจะซื้อมอไซค์สักคัน
เอ้าพี่ป๊อป
อ้าวเมย์กลับมาได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีช่วงนี้เมย์ว่างๆอ่ะก็เลยกลับมาเที่ยวสักหน่อย เออนี่เมย์กำลังจะไปกินข้าวบ้านพี่เบนซ์อ่ะพี่ไปด้วยกันปะ
อ่ะเมย์ไปเหอะพี่ไม่ไปดีกว่า
โหไปเถอะนะยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันน่ะเรื่องเก่าๆก็ลืมๆไปเถอะช่างมันเถอะนะไปไป
ที่รักไปด้วยกันนะ
ไม่อ่ะไม่ไปพี่ไปคนเดียวเลย
ไปเถอะนะนะนานๆทีเราได้เจอกันทั้งทีอ่ะป่ะ
งั้นพี่ไปก็ได้ ฝากหน่อยนะ
มา พี่เบนไปมาแล้ว
เอ้า น้องเมย์กลับมาแล้วเหรอมาเข้ามาข้างในก่อน
ค่ะ
รถใหม่น่าจะแพงน่าดูนะ
กลับมาร้อนๆ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ดื่มน้ำก่อนนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ งั้นพี่กับเมย์นั่งคุยก่อนเลยนะเดี๋ยวผมไปเก็บผักมาทำให้กินนะ
เหม็น
โอ้ยทำไมพี่ป๊อปยังไม่มาอีกอ่ะ
จะไปพูดถึงมันทำไมโอ้พูดถึงแล้วหงุดหงิดไม่ต้องพูดถึงมันหรอกไอ้คนประเภทนั้นน่ะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ว่าแต่ รถเมล์นี่ไปออกคันใหม่มาอีกแล้วเหรอแล้วเอาคันเก่าไปไว้ไหนวะ
อ๋อขายไปแล้วอ่ะ
ขายไปแล้ว ว่าแต่แล้วมึงทำไมต้องพายป๊อปมาด้วยวะเห็นมันแล้วหงุดหงิดชิบหายเลยโอ้
นี่พี่เบนพี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะพี่จำได้ปะว่าตอนที่พี่จะสร้างโรงเลี้ยงไก่อ่ะก็พี่ป๊อปไงที่เอาเงินเก็บเพื่อที่สร้างบ้านมาช่วยพี่อ่ะ
เอาก็มันจริงนี่ ตอนเนี้ยพี่ไม่ได้หวังอะไรจากมันเลยนะเว้ยพี่ขออย่างเดียวขอมันไม่มายืมตังค์พี่ก็พอโอ้เห็นหน้ามันแล้วหงุดหงิดนะจริง เอ้า น้องสะใภ้ มาได้ไงอ่ะ
ก็มาเยี่ยมพี่เบนซ์ไงคะ ดีนะที่หนูมาไม่งั้นคงไม่ได้ยินคำพูดแล้วก็ทัศนคติต่ำๆจากปากของพี่หรอก
ผักมาแล้วครับพี่ อ้าวที่รักมานานแล้วเหรอ
หนูเคยบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าคนจนๆแบบพวกเราอะไม่มีใครเขาอยากนับญาติด้วยหรอก พี่เบนซ์ที่พี่มีทุกวันนี้ได้อะก็เพราะพวกเราสองคนเคยช่วยพี่ไว้ไม่ใช่หรอ
โถ่เอ้ยน้องซีนนี่กล้าดียังไงมาสั่งสอนพี่เนี่ย ฮะ สิ่งที่พี่พูดอะพี่พูดผิดตรงไหนไม่ทราบก็มันจริงอย่างที่พี่พูดอะไอเนี่ยนอกจากทำสวนทำไร่มันก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย
โอเค พี่จำคำพูดของพี่เอาไว้ให้ดีนะฉันเชื่อเลยว่าวันหนึ่งอะน้องชายแท้ๆของพี่คนนี้อาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าพี่ได้แน่นอน ไม่เป็นไรนะพี่ป๊อปถึงพี่ชายพี่จะไม่รักอะแต่หนูรักไปกลับบ้าน ทำตัวตรงๆไม่ต้องก้มหน้า
ไม่มีวัน ไอเนี่ยอยู่บ้านไม่ทำอะไรสักอย่างมาเข้าสวนทำไร่ทำสวนทำไร่โอ้สมัยเนี้ย ต้องใช้ passive income ใช้เงินหาเงินต้องใช้แรงไปหาเงินเมื่อไหร่จะรวยปะโถเนาะ ไปเดี๋ยวเรา
รอดหนูกลับแล้วนะ ไปละ
เล่นต่อก็ได้วะ